ไปครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกางเต็นท์กันทริปแรกครับ ดูของเราครับ ไม่เยอะหรอก แต่บอกเลยว่ารถเก๋งคันเดียวเราก็เที่ยวแบบสายแคมปิ้งได้ ใช่ไหม คือข้างหลังเราใส่ได้น้อยเพราะว่าเราติดแก๊สนะครับผม เราก็เลยขึ้นหลังคาทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปที่ไหน เดี๋ยวเราพาไปรับชมกัน ไปครับ นี่ เราแวะทำอะไรกัน
แม่กินข้าว
ใช่แล้วครับผมเอ้ยอย่างนี้นะพาไปด้วย อร่อยไหม
อร่อยกินข้าวกินยัง
อิ่มแล้วครับผม
อิ่มแล้วเราก็ไปเดินทางได้ไปไหนต่อ
ไปบ้านลุงเจ๊
เฮ้ยไม่ใช่ไปเที่ยวโตก่อน
ไป ที่กลางเต็นท์
ถือดีๆดิ
ไปกลางเต็นท์
ถือตรงๆอย่างนี้ ไปแล้วเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันครับผม ตามมา ตามไป ไปครับตอนนี้เราจะขึ้นภูเขาไปแล้วนู่นคันหน้า องครักษ์พงเทพ
I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't
ทุกคนเราจะขึ้นภูเขาแล้ว ตึงตึง
นี่เราไปทาง
นี่ครับเพียงตะวัน
ลืมเลย แล้วเขาไปไหนมา
เขาไปกางเต็นท์มาแน่ๆ
แต่เขาจะกลับบ้านแล้วนะ
แล้วก็ข้างหน้าได้ไงคนกำลังเก็บเต็นท์กันอยู่เลยทุกคนเราจะไปกางเต็นท์ตรงนี้นอนกันเขาเก็บ
เขาเก็บหรือเขากลาง อ๋อ
ใช่ป่ะนั่นแหละเขาพักอยู่นะเห็นไหมน่ะ
เออเขาเช็คเอาท์11 โมง
ครับแล้วเราก็เลือกเลยเราอยากจะนอนตรงไหนเราเลือกเลยนะครับทุกคน
แต่มันร้อน
โอ้ยรถสีแดงนี่เขาแท้เลยลุงเจฟ
จ่ายตังค์ตรงนี้ครับจุดเช็คอินตรงอยู่ตรงนี้ครับ ไปครับ ทีมงานใช้แรงงานเด็ก ไป
จ่ายค่าแรงงานมาด้วยเด้อ
เดี๋ยวพาเล่นน้ำค่าแรงงาน
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't
นี่ครับจุดกางเต็นท์ของเรา เรามาสองเต็นท์นี่ เต็นท์ส้มกับ เต็นท์สีขาว มีที่นั่งกินด้วย ตรงนี้เป็นแอ่งเล่นน้ำของเด็กๆนะครับผม เด็กน้อย
นี่นอนเล่นน้ำเลย
<laughs> โอ้นอนสบายเลยเหรอ โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะ
ลุงแซ่บดูนี่ ลุงแซ่บมาดูนี่
ไหน <laughs>
เป็นไง
ยอดเลย เมนู
เข้ากันยังอ่ะ
ยังเห็นไหมเนี่ยมันนอนก้นอยู่เราคนไปลึกๆคนให้เข้ากันเอามืออีกข้างหนึ่งจับแก้วไว้ แล้วคนนั่นแหละถูกต้องคนให้เข้ากันเราทำเมนูน้ำแอปเปิลโซดา
เข้ากันยัง
โอเค แล้วเทใส่แก้วนี้
แน่นอนอ่ะ
ดอทมาฝากไว้ก่อน
มันมาสองสามรอบแล้วแม่มันรู้มันมาหรือเปล่า
โอ้
อ๋อ <laughs> โอเค
ว้า งั้นกินได้ยัง
กินได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องหากระดาษทิชชู่เช็ดหน่อยครับผม
นี่ไงให้อันนี้จะชู
นี่ไง
จะชูเปียก
เช็ดชู่ธรรมดาเนี่ยเช็ด ดึงไปเยอะๆอ้าว
จะเปียก
โอ้ยของอีกแล้วเหรอ
หกหมดอะเป็นเด็กน้อยอะ โอเค ทิ้งขยะถุงดำ
อะไรหนู
ชิมต่อไปเป็นการชิมจากทางพี่ไข่ตุ๋นครับ พี่ไข่ตุ๋นจะไอพี่ตันตันจะชิมแล้วครับผมเตรียม
โอ้ย
โอ้ย
ตัว
ชงเป็นแล้วเหรอ
ชิมฟื้
ไปที่นี่
อร่อยไหม อ๋อนี่จะกินอิ่มเลยแล้วไงล่ะ
เขาให้ชิมเฉยๆขึ้น
เป็นยังไงรสชาติ
อร่อย
อร่อยโอเค
หนูยังไม่อิ่มน้ำเลย
ตอนนี้เป็นที่เล่นน้ำ ทำอะไรกันอ่ะสองคน
กำลังสร้าง
โอ้เจ็บ
ส่วน
ทั้งเขื่อนเลยเหรอลูก ของใครเขา
เก็บไว้
ของใครเขา เอาขึ้นไหม มั่วเราอะ เรียบร้อยเราอะ ตอนนี้คนก็จะเยอะนิดนึง
เขาปลอมเหรอ
นี่พายไม้ก็มีนะ นี่ไม่เอา
เป็นงามน้ำ
แสงตอนเย็นเด็กๆก็เล่นน้ำตรงนี้เยอะเลย
จำได้ไหม
ที่นี่เป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยครับผม
สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ที่นี่คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
3 ล้าน
โอ้ยเวอร์เหลือเกินให้กี่คะแนน
โอ้โห
1,000 ล้าน
โอ้
โอ
มาอีก้ไหม
บา
มาอีกนะ
เทอม
ปิดเทอมใครพามา
เคยมาเที่ยวแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยสักครั้งหนึ่ง
โอ
นะโอ้้ย
ยน่าสงสาร
สนุกมากเลย
ได้เล่นน้ำกี่รอบแล้ววันนี้
ได้เล่นล้านรอบ
สามรอบใช่
3 รอบ
พี่ว่าเกิน3 รอบ
สามแล้ว
ว่า 3 รอบนะ
สุดยอดเลย
ชอบมากน้ำเย็นสบาย อยู่กับหลาน
คือ
นะ
กันน้ำมันจะมองชัดกว่านี้
ที่นี่มันดีตรงที่ว่าน้ำมันไม่ลึกเด็กๆก็เล่นได้สบายแล้วก็นั่งดูไป เราก็จะไปตั้งเต็นท์ตรงนู้นนะครับผมแล้วเราก็ นั่งดูเด็ก เล่นน้ำได้สบายมาก น้ำไม่ลึกแล้วก็หินก็ ตรงเนี้ยเขาทำเป็นปูนซีเมนต์ไว้
แต่
เดินง่าย
ตรงอื่นมันจะลึกกว่าตัวนี้อีก
นะครับ แต่ถ้าเป็นที่อื่นมันก็จะเป็นพวกก้อนหินจะเดินยากหน่อยแต่ตรงเนี้ย เล่นน้ำได้สบายเลย
ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีก้อนหินเลยค่ะ
พาไปชม บรรยากาศในนี้
ได้ไหม
ได้มีชิงช้าให้เล่นด้วยครับผมตรงนี้ปูหญ้าหมดเลย เป็นจุดกางเต็นท์ด้านบนนะครับเมื่อวานนี้คนกางเต็มเลย แล้วคนก็ออกไปแล้ว ครับผม
เดี๋ยวเขาเข้าจอ
<laughs>
ว่ามีคนมาแย่งหรือเปล่า
อันนี้ก็เยอะเลย ตามหญ้าหมดเลยครับ ครับผม
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm
จะเป็นลาน
these fucking clowns.
วิวสวยอยู่
Taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if
กางได้หมดเลยข้างบนนี้ครับ
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
โอ้ ทุกคนดูดิครับถึงมันจะเป็นงานแบบนี้
โย
น้องตั้งสวัสดีทุกคนหน่อย สวัสดีค่ะ
ตรงลานกางเต็นท์ก็จะมีชิงช้าให้เล่นด้วยนะครับผม ตรงนี้เป็นลานที่กางได้หมดเลยนะครับผมฝั่งนี้ฝั่งห้องน้ำ ฝั่งขวามือห้องน้ำฝั่งซ้ายก็จะเป็นลานทั้งหมด เฮ้ยพอละมั้ง